สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแม่อ่อนศรี ในงวดก่อนเพิ่นได้เลขหลวงพ่อมาเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง เลข 78 นะครับ ออก 87 นะครับ งวดนี้พามาตามต่อพี่น้องว่าแม่อ่อนศรีได้เลขหลวงพ่อมาไปนะครับ หรือเพิ่นได้ตัวใด เพิ่นมักตัวใด ลองไปติดตามความฝันของแม่อ่อนศรีกันครับ สวัสดีครับแม่อ่อนศรีครับ ป๊าด เลขหลวงพ่อมาให้ตัวเดียวคือเขาคักเขาแน่แท้พี่น้องครับ
78 ตัวเดียว
78 ตัวเดียวเลขหลวงพ่อนะครับ อันฝันนี่ยาย 4554 เนาะนะครับ อันพอดีเลขหลานสาวอายุขี่รถนี่บ่ได้นำให้นะครับ เพราะว่ายายว่าบ่ได้ ติดต่อหลานบ่ได้นะครับ ก็เลยบ่ได้ให้เนาะ มาตามให้อยู่ แต่ว่ายายว่าติดต่อเขาบ่ได้นะครับ ก็เลยบ่ได้ ก็เลยเข้าเลขหลวงพ่อคือเก่าล่ะพี่น้อง 78 ตัวเดียว ลองถามยายดู ยายถืกบ่
ยายถืกจักบาทบ่ ได้จักบาท
บ่ถืก บ่ถืกจักบาท
บ่กลับเด้อ ทุนน้อยบ่
ซื้อเลขบ่กลับ
แม่น
ซื้อเลขหลวงพ่ออยู่แต่บ่กลับ มันยังไปไกลเนาะแม่ตุ้ย เออ ตับแตกเลย อ่ะ ลงเลยครับ เออ นะครับ
โอ้ย
ป๊าด แม่นเนาะหลวงพ่อเนาะ
แม่นตัวเดียวเนาะ
เออ ป๊าด อยากได้อีก เฮ็ดได้ที่ใดเหรอ
อยากได้อีก เฮ็ดจังได๋สิได้ยาย ฮะ
เพิ่นโทรมาหาบ่แม่ถือควัน
เพิ่นว่าก่อนเพิ่นโทรมาอยู่
จนนี้ยายโทรเลย เพิ่นบ่โทรมา ลูกสินำเอาดอก ลูกสินำเอาดอก
ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวแม่นหลวงพ่อให้แม่นครับ
ตั้งแต่ให้แล้วก็บ่เอา เอาบ่ได้
เพิ่นสิจ่มบ่เด้ หลวงพ่อสิจ่มให้แล้วเด้
ท่านมีดวงคือยาย
เขาก็บอกเพิ่นว่ายายมันทันมีดวง หลวงพ่อเงินทุนบ่มี
แต่เขาฝันว่า อันคนอยู่บ้านหลายหลายกัน เขาฝันก็ได้ ฝันเกี่ยวอยู่ ฝันหลายก็ยังบ่ได้
ฝันบ่ได้ยาย
ฝันงวดก่อนนั่นล่ะ
โอ้ เขาฝันเกี่ยวยาย โอ้ มันนั่นเลขอยู่นำยายอีหลีเนาะ คนฝันเกี่ยวยายว่าเห็นคนหลายหลายซั่น
คนหลายเต็มเฮือนอยู่หั่นน่ะ
มีเลขยายเข้า
หอยล่ะ
เออ เลขเข้า คนเลยฝันเกี่ยวยายเนาะ
หอยฝัน ไปฝันเกี่ยวเจ้าที่อาว่าซั่น
ตำขายบ่ยาย
บ่แล้วเฮ็ด
400 พี่น้องแพงบ่เบิ่ง
400 ไปติ
400 เขามาขายให้
แม่น เพิ่นเอามาแต่ทามบ่ได้ให้
พุทธทาม
บ่ได้มัดบ่ได้หยังนี่
โอ้
เป็นโคนมาจังซี่แล้วบัดนี้ไปฮับเอานำเพิ่น
ครับ ซาเล้ง ที่แรกให้ฟรีก่อนติยาย
ฮะ
ที่แรกเพิ่นให้ฟรีก่อน
ยังไรเนี่ย
เออ
บ่แล้ว
โอ้
ฟรีจักเที่ยวเด้อ
เต้
อันนี้มันแม่นไหล
ไหลหน่อย
ไหลทง
ไหลทงเลย
อันอีหยังก็เพิ่นมึงน่ะ
มันไหลทง
ไหลคนละแนว
มันบ่แม่นไหลเขาปลูกไง ไหลทงไหลป้าไป
ว่ามันตำขายยายตำไปเฮ็ดหยังกัน
ตำให้ลูกให้หลานไปตัวละ
ตำศีรษะเนาะเนี่ย
ติ
ให้พี่ให้น้องไปตัว
ความมันผู้เฒ่าเนาะ
พี่น้อง
ว่ามันตำขาย
ใครก็อยู่ซื่อดิ
เอายายหลวงพ่อโทรมาไปงวดเนี่ย
บ่
ท่านได้มิดอยู่บ่
มิดอยู่
มื้อก่อนโทรมาบอกเนาะ
หลวงพ่อนี่เพิ่นอยู่วัดใดยาย
อยู่ไกลอยู่
อยู่ไกลอยู่เนาะ
วัดทางไกล
นะครับ อยู่ทางไกลอยู่เนาะ เพราะเขาบอกว่าอะไรเพิ่นสิยากเพิ่นความหมายนั่นน่ะ เออ เขาอย่าปากซื่อ
บ่ต้องเอ่ยชื่อ
บ่อย่าเอ่ยวัดเพิ่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวบ่แม่นดอก เพราะว่ายายเราก็บ่ปาก เฮาฟังคงฮู้แล้วว่ายายเราบ่อยากเว้าเรื่องชื่อวัดเนาะ มันก็เป็นอันตรายต่อเพิ่นนะครับเนาะ เฮาก็เอาแต่ตัวเลขดีกว่านะครับ เดี๋ยวยายโทรให้เนาะยายเนาะ จังได๋ครับ ยายใกล้มื้อโทรถามให้เด้อ หรือยายใดสิมาตามทีหนึ่ง หายายเราได้เนาะหลวงพ่อ หลวงพ่อก็อย่าฟ้าวเครียดให้ยายเด้อ ว่ายายบ่ซื้อนำ ทุนมันน้อย <laughs> เงินบ่หลายก็เลยซื้อบ่กลับเพิ่นว่า
เราบ่ได้กลับ
มั่นใจนำหลวงพ่อว่า 78 นี่แหละก็บ่กลับเอานะครับ ก็คือว่าเจ้าของถือบ่ได้ยายว่า ยายฝันบ่งวดนี่
บ่ บ่ฝัน
ยังมันมีอยู่ติยาย
มีฝันเห็นแต่ควายแต่พูดแล้ว
เจ้ โอ้
ควายก็หลายคัก
โอ้ย นำอยู่นี่แล้วเนาะ ควายหลายตัวเนาะ ก็สิมีเลขตามมันต้องเป็นตัวเฮาสักงวดก่อนนี่ล่ะ เดี๋ยวเรียกหลวงพ่อจะมาเอาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไกลมื้อไกลเว็นก็สิมาตามเบิ่ง หายายได้มาเนาะ หมอรวยก็สินำให้นะครับ วันนี้ยายว่าท่านได้มานะครับ เด็กหลวงพ่อ เนี่ยว่าบ่มี ท่านได้ฝันเนาะ มีแต่ฝันเห็นงัวควายแต่ยายหลาย
แม่น
สิตามงวดนี้เห็นบ่ ตามก็ เอ้า
ตามไป
ยายตีตัวใดล่ะยาย งัวควายหลาย
บ้านเลขที่ 65
มัก 65 ไว้ยาย โอ้ นั่นเพิ่นเผยความลับแล้ว
แต่ว่า ดวงเพิ่น แม่ใหญ่กองเพิ่นเบิ่งดวงให้
ครับ
มีโชค
โชคใหญ่บ่ยาย
เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ ตั้งแต่ว่าสิได้ย้ายบ้าน
โอ้
ข้อยก็บ่เชื่อเนาะ
เพิ่นท้วงติยาย
เพิ่นท้วงไหม มีโชคไง มีสายเปย์ปะนะ
ครับ โอ้ย มีสายเปย์ บ่แม่นเอฟซีหลวงพ่อเนี่ยบ่ ถือนำหลวงพ่ออยู่ซอยยายบ่
ว่าอัน
ย้ายบ้าน ย้ายบ้านไปอยู่นาเนาะ
แม่น ไปย้ายบ้านอยู่นา
นะครับ ก็ด้วยความจำเหตุจำเป็นเนาะ เฮาก็สิบ่เว้ากล่าวถึงเนาะ เฮาก็สิเว้าแต่กล่าวถึงว่ายายได้ย้ายบ้านซื่อๆ นะครับ
บ่คิดว่าสิได้ย้าย
ครับ เพิ่นเบิ่งหมอให้
แม่น
แม่นอีหลีเด้อนะครับ ยายว่าสิตามเลขบ้าน 65 ซะไปเพิ่นว่า 65 95 แม่ตุ้ย มันสิเป็นอีกคือเที่ยวก่อน
<laughs>
65 95 เอาซ้ำนี่ล่ะ เอางัวควายมาตามก็ได้ ตามเลขบ้านยายนี่ได้ว่า
ควายก็นั่นล่ะ
โอ้ ควาย เฮ้ย ยายบอกอยู่เด้ มันสิหลายตัวบ่ฮะ
คนหลายอยู่เนี่ย
ตัวใดอีกบ่อยู่พ่อบ่
อ่ะพอแล้วเนาะเอาแต่เลขบ้านเนาะ
ยายระว่าตัวใดก็ มันก็เอาแต่บ้าน
แล้วก็ว่าให้ต้องว่าค่อยนั่นล่ะเสียงขอค้อนนั่นล่ะ
ฝันเกี่ยวนี่มันก็ฝันเกี่ยวอยู่เด้
ครับ
แต่ว่ามันฝันบ่นั่นตัวละบัดนี้ มันบ่ออกตัวละ 65 ฝันเห็นคนหลายอยู่บักเงี้ยน เงี้ยนเจ้าคนหลายอยู่มันว่า ฝันเกี่ยวเจ้าดีอาพะนะ เมื่อเลขออก
เอานะครับ เอาโชว์ตัวเลขเด้อนะครับ แม่ออดสีหมอหม้อทวงเนาะ ว่าสิได้ย้ายบ้านก็ได้ย้ายบ้านอีหลีเด้อนะครับ เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิได้ตามเลขบ้าน
ย้ายจักแม่น
เออ ได้ย้ายอีหลีเพิ่นว่านะครับ
แม่น
เพิ่นเลยว่าสิตามเลขบ้าน 65 นะครับ บอกเลยว่า 65 กับ 95 นำเด้อนะครับ เพื่อกันพลาดเนาะนะครับ เลข 65 แม่ออนสีเนาะครับเนาะ หมอหม้อทวงว่าสิได้ย้ายบ้าน บ่คิดจักเม็ด บ่มีในใจเลยบ่ยาย
บ่ บ่คิดว่า
ก็เลยได้ย้ายอีหลีเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่ยังขาดแคลนแม่นบ่ยาย ยังทันเห็นหยังแม่นบ่
แม่น
ก็มีแต่มุงหลังคามาหลังคาไป
แม่น
ก็ยังขาดแคลนหลายเด้อนะครับ เพิ่นว่าสิมีดวงใหญ่ สิมีโชคใหญ่นะครับ แต่บ่แน่อาจจะเป็นเลขหลวงพ่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวยายตามให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ก็เอาเลขบ้านไปลงทุนก่อน เอาไปลองเสี่ยงเบิ่งนะครับ เพิ่นว่าให้ 65 หมอรวยก็กลับมาให้เป็น 95 นำเด้อนะครับ แต่ว่าเลขหลวงพ่อนะ เขารอจักหน่อยนะครับ สิมาตามให้คือเก่านะครับ เขาคักเขาแน่เลยหลวงพ่อ 78 ตัวเดียวพี่น้อง ยายก็บ่อยากเว้าหลายนะครับ ย้านหลวงพ่อยากเดี๋ยวนี้หลวงพ่อกำลังเนี่ยหอมว่าซั่นเพิ่นว่า
เลขตัวเดียวกันเนาะ
เออ เนี่ยกำลังหอมเลยหลวงพ่อว่าเดี๋ยวนี้ มีคนเพิ่นเลยเงียบเดี๋ยวนี้ เพิ่นคนดังหลายแล้วว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะให้แจกไปหลายอยู่ มาฮอดแม่ก็เข้าเลยทีเดียวคักๆนะ วันนี้ก็สิตามต่อตัวสำหรับแม่ออนสีนะครับ เดี๋ยวใกล้มื้อใกล้เว็นนำไปตัวใหม่เนาะ
ค่ะ
เอฟซีก็รอถ่าเนาะ
มาหายายนี่ละเทื่อที่สอง สองหรือสาม เอ้า
จริงๆว่าสิมาต้องงดเลย เอาผู้ใดเอฟซีผู้ใดโชคหมาน 78 นำแม่ออนสีเด้อนะครับ อยากช่วยเหลือคุณแม่นะครับ ในการย้ายบ้าน ในเปการเฮ็ดให้บ้านอยู่ไฮ่อยู่นานะครับเนาะ เพิ่นก็เดือดร้อนนะครับ ทางหมอรวยกับแม่ตุ้ยมาเป็นสะพานบุญให้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นได้เลขหลวงพ่อเพิ่นคงสิช่วยเหลือเนาะ
ค่ะ
เอฟซีผู้ใดโชคหมานนำแม่หรืออยากช่วยเหลือจั่งใดก็ติดต่อมาเด้อนะครับ เบอร์โทรหมอรวยก็ 061 673 7278 นะครับ 061 673 7278 ครับ เอาแม่ตุ้ยบอกเบอร์โทรเนี่ย
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ 065 090 3848
เอาย้ำทีหนึ่งแม่ตุ้ย ย้ำนำเนี่ย
065 090 3848
เอฟซีโทรว่าโทรบ่ติด เขาเลยอยากให้เฮาย้ำนะ เดี๋ยวจะบ่ทันเขาว่า แต่ว่า
เดี๋ยวถ้าลงคลิปมื้อหลังเลขออก เดี๋ยวสิเอาลงในคลิปให้
ครับผม ช่วงนี้แม่ตุ้ยว่ามันนั่น
โทรลงในคลิป
โทรศัพท์ฮ้างเครื่องหนึ่งมันเลยติดต่อยากช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวซ่อมก่อนเนาะแม่ตุ้ยเนาะ ก็ให้เบอร์โทรไว้นะครับ ให้เพิ่นนั่นก็คงสิได้กัน เอาเลขหลวงพ่อรอจักหน่อยเด้อนะครับ งวดนี้หมอรวยตามให้เร่งด่วนคือเก่า เดี๋ยวเพิ่นได้มายายก็บ่แพงดอกเนาะยายเนาะ
บ่แพงดอก
ทางหมอรวยก็มาเป็นสะพานบุญให้คุณยายนั่นแหละ เด้อ หลวงพ่อตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง 78 เข้าเต็มๆ งวดนี้ก็คงสิได้ตาม
หลวงพ่ออยู่วัดนี่ก็ถืกอยู่เด้ ถืกอยู่เด้
เด้
อาจารย์นี่
เออ
ถืกอยู่เด้
ยาย ยาย นำให้นำให้เด้อ
จ้ะ
อันนี้ก็เอากันล่ะ ทางเฮานี่ล่ะ เอาเนาะ เอา สรุปว่า เดี๋ยวยายตามให้เด้อนะครับ มีสองวัด เพิ่นว่ามีแต่วัดแม่นๆ เดี๋ยวตามให้ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าได้ย้ายบ้าน หมอมาทวงว่าสิบ่ได้ย้ายบ้าน เพิ่นว่าสิมีโชคใหญ่ ก็บ่รู้อาจจะเป็นเลขบ้านก็ได้เนาะนะครับ แล้วก็ว่า เอ้า สิมีโชคใหญ่ได้ก็ได้ย้ายบ้านว่าแต่ยาย แต่ว่าเพิ่นบอกเลยมายายว่าสิมีโชคแม่นบ่
อันหมอดูต่างหาก
เออ เออ
หมอแม่ยายกวางบ้านเรา
เออ เออ
เพิ่นว่าดูแม่นดูค่ะ
สิมีโชคนำมันวะ
แม่น มีโชค มีลาภเด้อซั่น มีโชคลาภหั่นล่ะ
แม่เลยว่าให้เล่นเลขบ้านก่อนเนาะ 65 ก็ซื้อ 65 95 เด้อนะครับ กลับนำแน่นะครับ สิเลยว่ากลับตับแตกนะครับ ให้โชคให้หมานเนาะ แนวทางของแม่อ่อนศรีในงวดนี้เด้อนะครับ เอา ขอบคุณแม่อ่อนศรีหลายๆ เดี๋ยวหมอรวยกับแม่ตุ้ยมาตามเลขหลวงพ่อให้เด้อนะครับ สวัสดีครับ